สวัสดีชาวบ้านหวานชีวิตรอดทุกๆท่านนะครับ อยู่กับผมกอล์ฟ Dudechanel จากช่องดูดีชาแนลช่องดูดีของคนดูดีเท่านั้นที่ดูได้ และคนที่เข้ามาดูได้ แสดงว่าคนนั้นดูดีครับ ในคลิปนี้ครับเราจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเกม Home Sweet Home Survive กันบ้างนะครับ ว่าตั้งแต่อัปเดตมาแล้วมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง หรือเปลี่ยนแปลงแล้วแต่ยังเป็นเหมือนเดิม หลังจากวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับ เกม Home Sweet Home Survive ก็ได้มีอัปเดตแก้ไขบั๊กต่างๆนะครับ พร้อมกับปรับสมดุลของเกมนะครับ ซึ่งฝั่งที่โดนปรับนั่นก็คือฝั่ง Survivor นั่นเองโดยรายละเอียดนะครับ การอัปเดตครั้งนี้ก็จะมีการแก้ไขการแปลภาษาจีนนะครับ ตรงนี้เราอาจจะไม่ได้เจอนะว่าแปลผิดแปลถูกยังไง เพราะเรานั้นเป็นคนไทยใช้ภาษาไทยหรือไม่ก็ภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นการแก้ไขบั๊ก Cancel Animation ระหว่างตกมุดท่อใช้ลิฟต์แล้วก็ใช้โอ่งนะครับ ซึ่งเราจะเห็นบ่อยๆก็คือการใช้ลิฟต์ใช่ไหม พอเราเข้าไปในลิฟต์แล้วเนี่ยตัวเราจะเหมือนลอยอยู่ในลิฟต์นะครับ แล้วก็มุดท่อนี่มุดท่อนี่ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะแบบเหมือนเราหันหลังไปทางอื่นเงี้ยเพื่อดูผีแล้วเรากด E แล้วมันไม่มุดท่อ ผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ส่วนใช้โอ่งเนี่ยน่าจะเป็นหลังจากที่มุดโอ่งลงไปแล้วออกมาจากโอ่งก็ยังเป็นท่ามุดโอ่งหรือนั่งยองๆอยู่นั่นเองนะครับ การที่จะหายได้นั้นต้องให้ผีตีหรือไม่ก็ตกจากที่สูง อันนี้ผมก็ไม่เคยเจอนะครับ ส่วนระหว่างตกเนี่ยผมไม่มั่นใจนะ อาจจะเป็นแบบตกแล้วมันกระตุกหรือเปล่า เพราะผมก็ไม่ไม่ได้เจอเหมือนกันนะครับ แล้วก็แก้ไขบั๊กครับผมจำนวนหม้อที่เปิดไม่ถูกต้องก็คือตอนที่เราเปิดกาชาหรือสุ่มหม้อละโมบจะมีให้เลือกนะครับระหว่างเปิดหนึ่งหม้อหรือว่าเปิดทีละห้าหม้อนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยทางเกมนะครับจะเป็นบั๊กประมาณว่าเราเลือกไปที่หนึ่งนะฮะ แต่ว่าเวลาเปิดจริงๆแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นเปิดทีละห้าทำให้เรานั้นเสียหม้อไปฟรีๆอีกสี่โดยที่เรานั้นไม่ต้องการนะครับ ต่อมาครับผมแก้ไขการติดบั๊กในแผนที่หนองน้ำนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นการติดระหว่างขอบบันได หรือว่าเข้าไปติดใต้ถุนของอ่าบ้านทรงไทยนะครับ อันนี้ทีมงานก็แก้เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็แก้ไขบั๊กไอเทมครับ อย่างที่เราเห็นกันหลายๆคลิปนะครับ จะมีผู้เล่นหลายๆคนนะครับแกงผีด้วยการปั๊มเข็มฉีดยานะฮะให้กองไว้เยอะๆ หรือไม่ก็ปั๊มแผ่นยันนะครับทำให้เกมเนี่ยหมดสนุกไปเลยนะครับตรงนี้การแก้ไขต่อมานะครับเป็นการแก้ไขบั๊กเอฟเฟกต์กล้องของ Yuri ที่ Yuri นั้นสามารถถ่ายในขณะที่ผีนั้นอยู่ในสถานะหายตัวได้ด้วย ซึ่งผมต้องบอกว่าจริงๆควรทำได้นะผมว่านะแก้ไขบั๊กตรงนี้ไม่พอยังเพิ่ม cooldown ของไอเทมของน้อง Yuri ของผมอีกด้วย ทำให้น้อง Yuri นั้นอ่อนไปเลยตอนนี้ครับ แต่ถามว่ายังใช้ได้ไหมก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผม ต่อมาครับเป็นการปรับ collision ในฉากโรงพยาบาลแล้วก็หนองน้ำนะครับ collision นี่ก็คือประมาณว่าการถูกผีนะครับขวางทางหรืออะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีทางแคบๆใช่ไหมที่เราแบบไม่สามารถเดินสวนกันได้ ตรงนี้ทีมงานเขาก็ปรับให้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่ามันก็ยังแบบอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าผมเข้าใจถูกหรือเปล่านะฮะ ยังไงใครที่มีความเห็นแตกต่างจากตรงนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะฮะ ข้อต่อมานะครับเป็นการแก้บั๊กของคนคุกนะครับ เวลาคนคุก hook แล้วเนี่ยจะมี fall damage หรือก็คือเมื่อคนคุก hook มาแล้วทำการโจมตีผู้รอดชีวิตแต่ damage นั้นไม่ติด หรือว่าไม่สามารถทำ damage ได้นะครับ ตรงนี้ทางผู้พัฒนานะครับเขาก็แก้ไขเรียบร้อย ทีนี้ครับเรามาดูการปรับสมดุลทางด้านอื่นๆกันบ้างนะครับ หนึ่ง ปรับสมดุล cooldown นะครับของช่องระบายอากาศโอ่งจาก สิบห้า วินาทีเป็น ยี่สิบห้า วินาที ซึ่งต้องบอกนะครับว่าการปรับสมดุล cooldown ของโอ่งแล้วก็ท่อระบายอากาศเห็นผลอย่างมากนะครับจาก สิบห้า เป็น ยี่สิบห้า วิทำให้ survivor นั้นจุกได้ยากมากขึ้นนะ แล้วก็มุดท่อได้ น้อยครั้งมากๆทำให้ ทางฝั่งผีเนี่ยสามารถไล่เซอร์ได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ผมมองว่าโอเคมากๆเลย แล้วก็ต่อมาครับผมปรับ cooldown ของหีบสมบัติจากประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ วิเป็นประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย วินาทีนะครับ ก็จะสุ่มเวลานะผมคิดว่านะครับ ที่เขาเขียนเป็นเครื่องหมายประมาณมาอย่างนี้ แล้วก็ปรับ limit ของไอเทมนะครับ และ rare item การออกของหีบสมบัติ rare item นี้น่าจะเป็นพวกยันนะครับ ลูกประคำนะฮะ แล้วก็ยา ผมไม่รู้ว่ายามันเป็น rare item ตรงไหน ซึ่ง rare item หมายความว่าต้องมีสีใช่ไหมมีสีม่วง สีทอง ก็คืออย่างลูกประคำเนี่ยมันสีเหลืองก็คือ rare item นะครับ แล้วก็รองลงมาเนี่ยน่าจะเป็นสีม่วงอย่างพวกยันหรือไม่ก็ สายสิญจน์อะไรงี้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้ผมเข้าใจถูกหรือเปล่านะครับ กับสีของไอเทมในกล่อง และข้อสุดท้ายครับก็คือปรับไอเทมที่ติดตัวของตัวละครจะถูก reset cooldown เมื่อผู้เล่นหยิบไอเทมใหม่ อันนี้ไม่แน่ใจว่าผมจะเข้าใจถูกอีกหรือเปล่านะครับ คือหลังจากสมมุติเรา cooldown ไอเทมติดตัวเราไปแล้วเหลืออีกสิบวินาทีเราจะใช้ไอเทมติดตัวเราได้ แต่เราไปหยิบของมา cooldown ของไอเทมติดตัวของเราจะรี cooldown ใหม่ก็คือ cooldown มันจะไปนับ ห้าสิบ ใหม่อะไรงี้หรือเปล่านะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการปรับปรุงแก้ไขบั๊กต่างๆของเกม Home Sweet Home Survive นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าในวันนั้นเนี่ยปิดเซิร์ฟประมาณ สองถึงสาม รอบเลยทีเดียวนะครับ เพื่อแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน ซึ่งบ่อยมากก็ก็ยังเป็นกำลังใจให้กับทางทีมผู้พัฒนานะครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งมากๆนะครับ ว่าในอนาคตไม่นานนี้จะมีตัวละครใหม่ๆ มาให้เราได้เล่น และประวัติตัวละครใหม่ๆที่น่าติดตามนะครับผมสำหรับในวันนี้ครับผมกอล์ฟ Dudechanel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ